สวัสดีครับนักเรียน พบกับครูวิบูลย์ โสมณีในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สำหรับวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องของระบบย่อยอาหาร ความหมายและอวัยวะที่สำคัญของระบบย่อยอาหาร ระบบย่อยอาหารหรือระบบทางเดินอาหารหมายถึง กระบวนการแปรสภาพอาหารให้มีขนาดเล็กลง เพื่อการดูดซึมเข้าสู่เซลล์ ครับคราวนี้เรามาดูอวัยวะที่สำคัญในระบบย่อยอาหารครับ เริ่มจากบนสุดเลย ฟันช่วยในการบดเคี้ยวอาหารโดยมีลิ้นช่วยในการคลุกเคล้าอาหาร แล้วก็มีน้ำลาย ช่วยในการย่อยอาหารในพวกแป้ง หลอดอาหารตรงนี้เป็นทางผ่านหรือทางเดินของอาหารก่อนที่จะลงสู่กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหาร มีหน้าที่ในการย่อยอาหารแล้วก็รับอาหารจากหลอดอาหาร ตับสร้างน้ำย่อยเก็บไว้ที่ถุงน้ำดี ลำไส้เล็ก ย่อยและดูดซึมสารอาหาร ลำไส้ใหญ่ดูดซึมน้ำเกลือแร่ที่อยู่ในกากอาหาร และขับเมือกออกมาหล่อลื่นให้กากอาหารที่แข็งเคลื่อนที่ผ่านไปสู่ปลายลำไส้ใหญ่ ซึ่งเป็นที่เก็บสะสมของอุจจาระ ทวารหนัก ตรงนี้เป็นทางออกของอุจจาระครับ การทำงานของระบบย่อยอาหาร 1. อาหารถูกย่อยที่ปากโดยการเคี้ยวและมีน้ำลายออกมาช่วยในการย่อย 2. อาหารถูกกลืนลงสู่กระเพาะอาหารและถูกย่อยโดยน้ำย่อย ฉะนั้นในปากมีน้ำลายช่วยในการย่อย ในกระเพาะอาหารเราจะมีน้ำย่อยมาช่วยในการย่อย 3. อาหารส่งไปยังลำไส้เล็กและถูกย่อยโดยน้ำย่อย สารอาหารที่ผ่านการย่อยแล้วจะถูกกลืนผ่านผนังลำไส้เล็ก เพื่อนำไปใช้ในการเจริญเติบโตของร่างกาย 4. กากอาหารขับเคลื่อนไปยังลำไส้ใหญ่เพื่อดูดซึมน้ำ วิตามินและแร่ธาตุเข้าสู่ร่างกาย 5. กากอาหารส่วนที่เหลือจะถูกขับออกมานอกร่างกายผ่านระบบขับถ่ายเป็นอุจจาระครับ ความสำคัญของระบบย่อยอาหาร ระบบย่อยอาหารเป็นระบบที่เปลี่ยนอาหารที่รับประทานให้เป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย ส่งผลให้มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สติปัญญา เป็นไปตามวัย ซึ่งหากระบบย่อยอาหารไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ ก็จะทำให้ร่างกายเจ็บป่วยอ่อนแอ อาจจะอ่อนเพลียไม่มีแรง แล้วก็พัฒนาการผิดปกติ วิธีดูแลระบบย่อยอาหารให้ทำงานเป็นปกติ 1. ทำจิตใจให้แจ่มใสไม่เครียด เพราะถ้าเราเครียดกระเพาะอาหารจะหลั่งน้ำย่อยออกมามากกว่าปกติ แล้วก็อาจจะทำให้กระเพาะอาหารเกิดการระคายเคือง รวมถึงลำไส้หดตัวมากกว่าปกติด้วย 2. การดูแลความสะอาดของช่องปากและฟัน โดยการแปรงฟันให้ถูกวิธี เพราะถ้าแปรงฟันถ้าฟันแข็งแรง จะช่วยในการบดเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืน การเคี้ยวอาหารไม่ละเอียด อาจจะทำให้กระเพาะอาหารทำงานหนักมากขึ้น 3. รับประทานอาหารให้ตรงเวลาทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานเป็นปกติ การรับประทานอาหารไม่ตรงเวลา อาจจะทำให้เป็นโรคกระเพาะอาหาร ทำให้เป็นโรคลำไส้อักเสบ 4. รับประทานอาหารที่ปรุงสุกสะอาด ไม่รับประทานอาหารสุกๆดิบๆ และอาหารรสจัด เพราะอาจทำให้เกิดกรดในกระเพาะอาหาร มีอาการอึดอัดในกระเพาะอาหาร 5. รับประทานอาหารที่ย่อยง่ายและรับประทานผักผลไม้เป็นประจำ เพราะผักผลไม้จะมีเส้นใยมีกากใยอาหารมาก ช่วยทำให้ขับถ่ายสะดวก เช่น ผักบุ้ง ตำลึง ผักคะน้า ผลไม้ก็เป็นมะม่วง กล้วย ส้ม มะละกอ พวกนี้จะช่วยทำให้ระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายทำงานเป็นปกติ 6. ดื่มน้ำสะอาดวันละ 6-8 แก้ว จะช่วยให้ระบบย่อยอาหารและการขับถ่ายทำงานได้ดี 7. ขับถ่ายอุจจาระเป็นเวลาเพื่อไม่ให้กากอาหารตกค้างในลำไส้ แล้วก็อาจจะทำให้มีกรดมีแก๊สในลำไส้หรือทำให้ท้องผูกถ้าเกิดเราขับถ่ายอุจจาระไม่เป็นเวลาครับสำหรับในวันนี้ในเรื่องของระบบย่อยอาหาร ก็ครูฝากไว้เท่านี้ครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ